ยิ้มไหว้ทักทายสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้พ่อใหญ่มหามา แลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์เกี่ยวกับสีวรรณะของพระสมเด็จวัดระฆัง ตามตำราของครูตรียัมปวายนะครับ เราทราบกันทั่วไปนะครับว่าพระสมเด็จเนี่ยออกจากบล็อกพิมพ์เดียวกันเนี่ย วรรณะสีจุดตำหนิไม่เหมือนกันนะเพื่อนๆ ดังนั้นที่มีใครบอกว่า พระสมเด็จเนี่ยต้องมีตำหนิตรงนั้น จุดตรงนี้ เว้าแหว่งตรงนู้นอันนี้ก็ คงเป็นของ บล็อกพิมพ์ที่เขากำหนดมานะ พวกที่ทำจากเครื่องแม่พิมพ์เท่านั้นแหละครับถ้าเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าเป็นของโบราณตามที่ครูเตรียมไว้ได้กล่าวไว้เนี่ย บล็อกพิมพ์แม่พิมพ์ เดียวกันเนี่ย เอามวลสารกดลงแกะออกมาวาง ตากลมตากแดดตากที่ต่าง เก็บ เก่าใช้หรือว่าเก่าเก็บ ถูกอากาศเย็นยุบถูกอากาศร้อนพองตัว ทำให้อุณหภูมิของสีวรรณะของพระสมเด็จนี้เปลี่ยนไปนะเพื่อนๆ ตาม คำที่ครูตรียมไว้ได้กล่าวไว้นะครับ ดังนั้นคลิปนี้ก็พ่อใหญ่มหาก็มาแบบเบาๆนะครับมา ตามหา วรรณะหรือสีพระสมเด็จนะ เราไม่ดราม่านะครับ เรา วางพระสมเด็จองค์ละ25 ล้านไว้ก่อนนะครับ มันเป็นสิ่งสมมุติขึ้นนะเพื่อนๆ เป็นสิ่งสมมุติขึ้นพระสมเด็จเนี่ยพระแท้เนี่ย บางองค์ก็ขายได้บางองค์ก็ขายไม่ได้นะเพื่อนๆพระสมเด็จเนี่ย ขายไปก็ไม่มีใครซื้อเพราะเขาไม่รู้จักเขาไม่คุ้นเคยเขาไม่เล่นหา เพราะมันเป็นแวดวงทุนนิยมอย่างหนึ่งซื้อไปเก็บซื้อไปหวังผลกำไรซื้อไปเพื่อที่จะ ให้ ออกดอกออกผลในอนาคตก็อยู่ที่มุมมองของคนชอบนะเพื่อนๆ ดังนั้นพระแท้ออกจากบล็อกพิมพ์เดียวกันเนี่ย องค์หนึ่งขายได้25 ล้านแต่องค์หนึ่งกลับขายไม่ได้นะ ไปอยู่กับอีกคนหนึ่งเนี่ย ขายไม่ได้เลยนะ เอาไปให้ใครก็ไม่มีใครกล้าซื้อแพงๆ เพราะอยู่ในมือของคนที่คุณค่าทางสังคมที่เปลี่ยนไป อันนี้คือสังคมเราสมมติขึ้นเราจะปล่อยวางตรงนี้นะเราจะไม่พูดถึง พระแท้ต้องขายได้หรือพระแท้ต้องขายแพงๆพระแท้ขายราคาถูกเนี่ยไม่มีเราหยุดเรายุติเราวางตรงนี้ไว้นะครับ เรามาค้นหาคำตอบว่าทำไมพระสมเด็จเนี่ยเขาจึงมีหลากหลายสีวรรณะเหลือเกินนะตามตำราที่ครูเตรียมไว้ได้กล่าวไว้เนี่ยแปลกไหมเพื่อนๆแปลกเนาะเพราะว่า สีของพระสมเด็จหรือวรรณะนั่นแหละครับ มีทั้งหมดหลากหลายนะเพื่อนๆอย่างสีน้ำนม1สีน้ำนม2สีจำปี3สีงาช้าง4สีดินดิบ5สีน้ำข้าว6สีก้านมะลิแห้ง7สีขี้เถ้า8สีลาน9สีมะกอกสุก10สีเมล็ดพิกุล11สีช็อกโกแลตแห้ง12สีพิกุลแห้ง13สีน้ำนม14สีเหลืองขมิ้น15สีมันปู16สีแตกลายไข่นกประหลอด17สีแตกลายงา18สีแตกลายสังคโรค แล้วก็19สีมะกอกสุก มีตั้ง19สีเพื่อนๆนะโดยเฉพาะ เพิ่มเติมเข้ามาสีที่20คือสีเนื้อเน่านะสีเนื้อเน่า เพิ่มเติมเข้ามานะเพื่อนๆเพราะว่าสีเนื้อเน่านี่ก็อยู่ในตำราของ ครูตรีประวัติได้กล่าวไว้เช่นเดียวกันนะเพื่อนๆ20สีเลยทีเดียว <laughs> ที่ครูตรีมาได้กล่าวไว้นะอย่างวันนี้พ่อใหญ่มหาเอา ลักษณะเหมือนสีเนื้อเน่าก่อนนะเพื่อนๆอย่างเงี้ยสีเนื้อเน่า อย่างนี้สมเด็จแท้แน่นอนนะเพื่อนๆเนี่ย สีเนื้อเน่า องค์นี้เป็นองค์ครูของพ่อใหญ่มหาเลยนะ ปูนเปลือกหอยนะเพื่อนๆองค์นี้ ถ้าเราดูตามพิมพ์ตามทรง เนี่ย พิมพ์อย่างนี้ ถ้าไปให้พวกที่เขาดูพิมพ์นะเขาก็บอกว่าผิดพิมพ์เพื่อนๆทั้งที่เป็นพิมพ์ใหญ่นะองค์นี้ เส้นบังคับพิมพ์ เส้น ขอบกระจก หรือเส้นวาสนานะเพื่อนๆที่เขาเรียกกัน พวกที่ดูพิมพ์ก็บอกว่าเส้นตรงเนี่ย ต้องตรงอย่างเดียวนะตรงขึ้นไปเลยนะ ตรงขึ้นไปไม่มีเอียงนะถ้าเอียงอย่างเงี้ยเขาว่าผิดพิมพ์เอียงนิดเดียวเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหมครับ เอียงไปนิดเดียวเนี่ยก็บอกว่าผิดพิมพ์อันนี้จริงเส้นนี้ต้องตรงอย่างเดียวก็บอกนะ เห็นไหมเพื่อนๆดังนั้นมวลสาร ที่อยู่เหนือสุดมวลสารที่อยู่กลางสุดมวลสารที่อยู่ใต้สุดเรานึกภาพบาตรนะเพื่อนๆบาตร เขาจะเอามวลสารเนี่ยหลวงปู่จะเอามวลสารลงในบาตรคลุกเคล้ากัน นะ ดังนั้น มวลสารที่อยู่ บนที่สุดเนี่ยก็จะ แรกๆก็จะเหลวนะไม่แน่น กดลงบล็อกพิมพ์นะ เส้นตรงอ่ะแต่ว่าเนื่องจากว่าเนี่ย มวลสารแออัดมวลสารอัดแน่น นะกดลงไปเนี่ยทำให้ยุบเร็ว พองตัวเร็ว เส้นบางเส้นก็จะเอียงบ้างเล็กน้อยอย่างเงี้ยเพื่อนๆนะ แต่ถ้าพวกที่ดูพิมพ์เขาก็จะบอกว่าผิดพิมพ์เส้นนี้เพราะไม่ตรงขึ้นไป อย่างเงี้ยเพื่อนๆนะ เราดู เห็นไหมครับ หวายผาซีกที่เขานิยมเรียกกัน เนี่ย ตกท้องช้าง ส่วน ซอกรักแร้ของท่านเนี่ย เว้า ลึก เว้าลงแล้วก็ลึกลง ไหลตกทั้งสองข้าง ฐานสิงห์นี่ชัดแต่ที่เราเห็นนี่คือลักษณะเนื้อเน่าเพื่อนๆนะ เนี่ยเราดูด้านข้าง ด้านข้างเป็นไงครับเนี่ย ปาดจากด้านหน้าไปด้านหลังเนี่ย อันนี้เนื้อนี่หลุดออกไปนะครับ เนี่ย ดูฉ่ำนะ ฉ่ำนวลดูขอบข้างสิเพื่อนๆปริออกแตกออกพองามนะเนี่ย ดูด้านข้างพระสมเด็จเขา ยุคแรกๆก็จะอย่างนี้นะเพื่อนๆนะ ก้อนมวลสารกดทับลงนี่เป็นเม็ดเป็นก้อนเป็นไตๆเป็นจุดๆเป็นจ้ำๆเลยนะเนี่ยเห็นไหมครับ ดังนั้นเนื้อเน่าลักษณะอย่างนี้ก็พอจะมีวัตถุเทียบเคียงนะเพื่อนๆนะเนื้อเน่าเพื่อนๆดูนะครับนี่ เหมือนไหมครับ เหมือนลักษณะเนื้อเน่าเห็นไหมครับเนื้อเน่าก็ไม่แตกต่างกันนะเพื่อนๆอย่างเงี้ย นะครับ เราจะไปเอาเนื้อเน่าๆมามันก็มีกลิ่นใช่ไหมก็ดู <laughs> แปลกๆแต่ว่า เราก็ไปสรรหาวัตถุอุปกรณ์จุลอินทรีย์จุลภาพ หรือว่า มวลสารที่เกิดการเนื้อเน่ายุบ ย่อยสลายไปเหมือนเนื้อเน่าจริงๆก็เอามาให้เทียบเคียงดูเพื่อนๆดูเหมือนไหมครับ เหมือนนะครับนี่ถ้าเรามาดูด้านหลังนะ ด้านหลังก็จะเหมือนเป็นเนี่ยออกสีเห็นไหมครับเชื้อรา หรือว่าจุลินทรีย์ที่หมักหมมที่ชอบกัดกินเนื้อเน่าก็จะออกมาอย่างนี้นะเพื่อนๆอย่างนี้นะครับ อย่างนี้ เห็นไหมครับเพื่อนๆอย่างนี้แหละโบราณท่านเรียกว่าสมเด็จวัดระฆังผิวเนื้อเน่านะเพื่อนๆอย่างเงี้ย เหมือนกันเลยนะ ทำไมครูเตรียมประวัติท่านได้กล่าวไว้แค่นั้น สมเด็จวัดระฆังบางองค์เนี่ยเหมือนดองปูนะเหมือนมันปูเลยนะพ่อใหญ่มหาก็นำมาให้เพื่อนๆดูแล้วเมื่อคลิปก่อนนู้นจำได้ไหมครับ ถ้าใครอยากรู้ว่าสมเด็จวัดระฆังเนื้อมันปูเป็นยังไงก็ลองย้อนไปดูคลิปที่พ่อใหญ่มหาลงเมื่อ2 อาทิตย์ก่อนนะ เอาสมเด็จที่มีวันนะเหมือนดองปูเลยมาให้เพื่อนๆได้ดูเนี่ยอันนี้ผิวเนื้อเน่านะเพื่อนๆอีกองค์นะเพื่อนๆนะอีกองค์เหมือนกับผิวมะกอกสุกเนี่ย มะกอกสุกก็มี2ชนิดนะเพื่อนๆมะกอกเนี่ยอันนี้คือมะกอกสุกที่เขานิยม ก็ยังไม่สุกมากนะมะกอกดิบนั่นแหละแต่ว่า ถ้าสุกมากสีเขาก็จะเปลี่ยนไป นะเพื่อนๆเนี่ย เพื่อนๆดูนะนี่มะกอกนะ ครูเตรียมไว้ท่านก็สรรหามานะนี่ก็ถูกก็เหมือนนะก็ใช่คล้ายคลึงกัน เพื่อนๆเห็นไหมครับ เนี่ยผิวมะกอกสุกเลยนะ งดงามเป็นธรรมชาติคลาสสิก นะ นี่คือผิวมะกอกสุกดูด้านหน้าเห็นไหมครับ ด้านหน้านะครับ เรามักจะเห็นพิมพ์นี้เป็นเรียกว่าเป็นพิมพ์ลุงพุทธนั่นแหละเพื่อนๆนะพิมพ์ลุงพุทธ เรายังเห็นเป็นคราบ ผงแป้งโรยพิมพ์อยู่นะเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ย เป็นคมขวานที่แบบทื่อๆหน่อยนะอย่างนี้ ดูเส้นบังคับพิมพ์ ตรงขึ้นไปเฉียงเล็กน้อยอย่างเงี้ยถ้าให้พวกฝ่ายดูพิมพ์ก็บอกว่าผิดพิมพ์อีกนะเพื่อนๆอย่างเงี้ยก็ดูจุดนี่แหละ พ่อใหญ่มหาในถามผู้รู้หลายหลายท่านหลายคนนะ ระดับ ประเทศเลยนะที่พ่อใหญ่มหา เป็นลูกศิษย์ท่านแล้วก็อบรม เรียกว่า อบรมครั้ง คือเสียเงินครั้งเดียวอบรมตลอดชีวิตน่ะ คือท่านว่างก็โทรไปสงสัยปัญหายังไงก็โทรไปหาท่านท่านว่างท่านก็รับสายไม่ว่างท่านก็โทรกลับมานะถ้าเราสนใจตรงไหนข้องใจตรงไหน ก็ถามท่านนะ ที่ไอ้พวกเซียนบอกว่าผิดพิมพ์ผิดพิมพ์มันคือมันดูยังไง ดูยังไงถึงว่าผิดพิมพ์ <laughs> เนี่ยเส้นเนี่ยหลายองค์พ่อใหญ่มหาก็มีนะที่ว่าถูกพิมพ์ถ้าที่เขาบอกว่าถูกพิมพ์ก็มันตรงต้องตรงขึ้นไปอย่างเดียวเส้นนี้ตรงขึ้นไปนะ ตรงขึ้นไป ถ้าเอียงมาเล็กน้อยก็ไม่ได้อีกนี่อย่างองค์นี้ องค์นี้เอียงเล็กน้อยเห็นไหมเพื่อนๆอย่างเงี้ย อันนี้จริงองค์เนี้ยจะนับขึ้นไปเส้นตรงไปเลยก็ได้นะ เห็นไหมเพื่อนๆก็แปลกดีนะพวกเนี้ย นะถ้าดูสององค์นี้แตกต่างกันไหมเพื่อนๆนะถ้าว่าผิดพิมพ์ อย่างเงี้ย ดูเส้นเขานะ เพราะว่าคนละบล็อกพิมพ์ใหญ่หนาบางเล็กก็ไม่เท่ากันนะเพื่อนๆแต่ว่าดูเส้นเขา ก็ต้องออกมาอย่างเพราะว่าเป็นคนแกะคนเดียวกันคือ หลวงวิจารณ์นะบล็อกพิมพ์นี้หลวงวิจารณ์ เป็นคนแกะ เห็นไหมเพื่อนๆถ้าเป็นอย่างนี้นะ เราก็ดูกันอย่างเงี้ย ดูร่องรอยดูขอบข้าง ดูด้านหลัง อย่างเงี้ยเพื่อนๆนะ ดูเกศเนี่ยตกทองช้างนะยุบ ลงไปพื้นพระแล้วก็สะบัดพาดผ่านซุ้มระฆังขึ้นไป องค์นี้แหละครับ ที่ว่าผิววรรณะเหมือนมะกอกสุกนะเนี่ยเพื่อนๆเหมือนไหมก็เหมือนนะ ครูเตรียมประวานเนี่ยท่านแบบ คือท่านสังเกตนะพ่อใหญ่มหาก็พยายามแกะรอยตามลายแทงที่ท่านหานะพยายามส่องพยายามสัมผัสจินตนาการนึกภาพว่า พระสมเด็จที่บอกว่าเหมือนผิวมะกอกสุกเนี่ยเป็นยังไง นะ ผิวก้านมะลิแห้งพ่อใหญ่มหาก็เอามาให้เพื่อนๆดูแล้วนะ ผิวก้านมะลิแห้งแล้วก็ผิว มันปูเนี่ยเอามาให้เพื่อนๆได้ดูแล้วเนี่ยผิวมะกอกสุกนี่เห็นไหมโทนสีเดียวกันเลยไม่เกรียม บางจุดอมน้ำตาล บางส่วนเนี่ยเพื่อนๆนะคือองค์นี้ มะกอกสุกนะเพื่อนๆนะ ก็อยู่ในโทนสีเดียวกันนะอย่างเงี้ย โทนสีเดียวกันนะ ท่านคงหาที่เปรียบเปรยหรือว่าหาคำบอกเล่า คงไม่มีสิ่งใดจะสวยเท่ากับมะกอกสุก ตัวนี้นะ ทีนี้เรามาดูองค์ต่อไปนะเพื่อนๆที่ตามตำราท่านกล่าวไว้เนี่ยก็คือองค์ มะกอกแห้งนะเนี่ย มีมะกอกสุกก็มีมะกอกแห้งนี่ก็มะกอกแห้งนะเพื่อนๆเนี่ย นะ มะกอกแห้งคือองค์นี้นะ อันนี้หนักเลยนะเพื่อนๆอันนี้เหมือนมากเลยนะ เนี่ยทำไมครูตีมประวัติท่านสังเกตแบบนั้นเนี่ย ชัดเจนเลยองค์เนี้ยเห็นไหมเพื่อนๆนี่ มะกอกแห้งถ้าเราดูพิมพ์เนี่ยพวกดูพิมพ์ก็ว่าอันนี้ถูกพิมพ์ เอามา3องค์2องค์ผิดพิมพ์ <laughs> อีกองค์หนึ่งถูกพิมพ์ เพื่อนๆดูเส้นนี้เห็นไหม เนี่ยเส้นบังคับพิมพ์ที่เขาดูแค่เนี้ย นะ เขาวางเลยนะ ถ้าองค์ไหนเป็นอย่างเงี้ยเขาจับมาส่องมวลสารดังนั้นพวกเราต้องดูมวลสารดูความเก่านะดูความเป็นธรรมชาติ3อย่างนี้สำคัญสุดนะเพื่อนๆ แม่พิมพ์นี่มาอันดับสุดท้ายเลยนะ คือร้อยทั้งร้อยครูบาอาจารย์ เรียกว่า ผู้ที่ศึกษาเชี่ยวชาญเรื่อง พระเนื้อผงพระดินเผาพระโบราณแม่พิมพ์โบราณเนี่ยท่านก็บอกมาแบบเสียงเดียวกันเลยนะ หนึ่งมวลสารเราต้องรู้ว่ามวลสารในครั้งเก่าก่อนสมัยหลวงพ่อท่านทำเนี่ย ท่านเอามวลสารชนิดไหนแบบไหนหนึ่งมวลสารแล้วนะสองความเก่า เพื่อนๆดูความเก่าพระหนึ่งองค์เนี่ยจะมีความเก่าแบบไหนอย่างยุคปลายก็200ปีแล้วยุคกลาง170ปียุคปลายเนี่ย140ปีถึง150ปี วัตถุโบราณหนึ่งชิ้นเนี่ยดูความเก่าเขาเนี่ยจะประมาณไหนนะสองแล้วนะสามความเป็นธรรมชาติ ธรรมชาติมันสร้างกันไม่ได้นะธรรมชาติ5ปีธรรมชาติ10ปีธรรมชาติ100ปีธรรมชาติ200ปีเนี่ยมันต่างกันอย่างองค์เนี้ยเพื่อนๆเนี่ย บังคับพิมพ์ ถูกต้องลงชัดเจน ดูด้านข้าง แล้วก็ดูด้านหลังเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมครับด้านหลัง ผิวมะกอกแห้งท่านว่าอย่างนั้นนะเนี่ย เหมือนมากเลยนะ เนี่ยองค์นี้ ดูพิมพ์นี่ชัดเจนนะเพื่อนๆเนี่ยเราดูจริงๆ มีความงามนะเพื่อนๆนี่เราดูเห็นเส้นแซมขึ้นมาเนี่ยเป็นพิมพ์ที่หายากนะครูบาอาจารย์ท่านเคยคอมเมนต์มาในคลิปที่พ่อมหาเคยเอาองค์นี้ลงนะเนี่ยเพื่อนๆ เส้นแซมเลือนลางบางตรงนี้ขึ้นมาเงี้ย เป็นแม่พิมพ์ที่ถูกต้องเลยนะ ถูกต้องแล้วหายากด้วยอย่างเงี้ยมันเป็นเหมือนกับว่าเป็นส่วนกำหนดจุดสังเกต จุดจ่ายตังค์แล้วจุดตายของคนมองพระสมเด็จเพื่อนๆเนี่ยนะท่านว่าอย่างนั้น อย่างองค์เนี้ย เนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆเนี่ยพ่อใหญ่มหาเอาแปรงลวดนะมาขัดมาถูก็ไม่หลุดนะเนี่ย คือถ้าหากว่าไปหมักไปทอดไปแช่ไปเวฟมาเนี่ย แช่น้ำร้อน ใส่น้ำอุ่นไม่ถึง3 นาทีเปื่อยยุ่ยออกหมดเพื่อนๆแต่เนี่ยพ่อใหญ่มหาเนี่ย แช่น้ำร้อนต้มน้ำร้อนไม่ได้แช่ด้วยซ้ำต้มอีกก็มีนะยังไม่พอเอา น้ำส้มสายชู ใส่ลงไปใน แก้วพระแช่ลง 5 ถึง 6 นาทีทำตำราที่ท่านบอกไว้เนี่ยเอาขึ้นมาแปรงขัดถูก็ไม่หลุดนะเนี่ยเพื่อนๆ เพราะว่าที่ไม่หลุดเนี่ยเพราะว่าท่านไม่ได้พอกท่านไม่ได้ไปหมักมา แต่ว่าเขาออกมาจากเนื้อด้านในคือก็ติดกันเนื้อด้านใน คือถ้าตรงนี้หลุดเนื้อด้านในเนื้อก็ต้องหลุดไปด้วยเพราะว่าเขาเพื่อนๆนึกภาพเนาะเพราะว่าเป็นจุลินทรีย์เป็นแบบ แคลเซียมซิลิเกตแคลเซียมฟอสเฟตที่เขาอยู่ด้านในเขาเชื่อมต่อกันอ่ะเป็นเนื้อเดียวกันอ่ะเป็นจุดเดียวกันเนี่ยเพื่อนๆครูเตรียมบายังบอกว่านี่เหมือนมะกอกแห้งนะเพื่อนๆอีกองค์หนึ่งนะเพื่อนๆที่ว่าเหมือนเนี่ยเพื่อนๆดูองค์นี้นะ ดูแล้วก็ อันนี้คือเมล็ดมะกอกนะ เมล็ดมะกอกเนี่ยนี่นะเมล็ดมะกอก ท่านบอกว่าสมเด็จบางองค์จะเหมือนเมล็ดมะกอกนะ เนี่ยเหมือนเมล็ดมะกอกเพื่อนๆดูองค์นี้ นะ องค์นี้ พ่อใหญ่มหานี่ขัดตานะแต่พ่อใหญ่มหานี่สงสัย ว่าตาพ่อใหญ่มหานี่จะถูกไหม องค์นี้มีใบเซอร์นะเพื่อนๆ แต่ว่าเป็นชมรมนะ เป็นชมรม นะ ที่เขามาประกวดพระแถวแจ้งวัฒนะเมื่อปี พ่อใหญ่มหาส่งเข้าไปประกวดส่งเข้าไปคือ ปี61นะเพื่อนๆนะปี61 59ถึง61พ่อใหญ่มหาจำไม่ได้ช่วง หน้าหนาว ที่ TOT แจ้งวัฒนะ นะนานแล้วนะสรุปก็คือนานอ่ะ 6-7 ปีแล้วองค์เนี้ย พ่อใหญ่มหานี่ข้องตาข้องใจเลยเอาไปให้กรรมการเขาดูก็ในสมาคมในชมรมนั้นเขาก็ดูแล้วก็โอเค ผ่านเป็นพระในยุค ช่วงปลายของยุคกลางท่านว่าอย่างนั้นนะ ช่วงปลายของยุคกลาง ท่านบอกว่า ผิววรรณะนี่งาช้าง แต่ตำราครูตรีไว้บอกว่า องค์ลักษณะอย่างเงี้ยจะเหมือนเมล็ดมะกอก นะพ่อใหญ่มหาก็ไปสรรหามา ทำไมท่านเห็นยังไงเนี่ยเพื่อนๆเหมือนมากเลยนะ เนี่ย เหมือนเมล็ดมะกอกไปเพื่อนๆเหมือนมากเลยนะ แต่องค์เนี้ยมีใบเซอร์นะ อันนี้ไม่ใบเซอร์นี่ไม่สำคัญหรอกครับการเข้าไปรับใบเซอร์เข้าไปประกวดก็ไม่สำคัญสำหรับพ่อใหญ่มหาแต่ว่า อยากรู้ว่าองค์เนี้ยทำไมดูเหมือนใหม่ทำไมดูแบบแปลกๆแต่ว่า ดูเหมือนใหม่แต่ว่าตามตำรามันถูกต้อง นะ แล้วมวลสาร ในช่วงปลายของยุคปลายเนี่ย ปูนเปลือกหอยเรียกว่าแก่ปูนเปลือกหอยนะเพื่อนๆเนี่ยพิมพ์ทรงขององค์หลวงสิทธิการโยธาลักษณ์ เนี่ยนี่เป็นโคมขวานนี่นะเพื่อนๆนี่ นะแล้วก็มีเส้นผ้าทิพย์เลือนลาง องค์เนี้ยเพื่อนๆไหลตกแล้วก็ซอกลักแร้ พระพักเนี่ยเป็นผลมะตูม ซุ้มระฆังนี่ก็แบบยุบย่นหดเหี่ยวนะ อย่างเงี้ยเพื่อนๆ พ่อเอกมหานี่ก็ ดูแล้ว สีวันณะนี่มันตามตำราที่ ครูเตรียมไว้ได้กล่าวไว้อย่างเงี้ย ตาเราตาเดียว หรือว่าเราคิดแบบนี้ลองไปให้กรรมการเขาดู ช่วงนั้นนะ เขาก็มองผ่านนะเพื่อนๆมองผ่านองค์เนี้ย สี เมล็ดมะกอกนะเพื่อนๆก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเอามาให้ดูว่าธรรมชาติพระนี้ก็ มีความหลากหลายได้แตกต่างกันนะเพื่อนๆอยู่ที่ว่าเราจะมีข้อมูลแบบไหนด้านไหนเราก็เอามา เรียกว่า มาแชร์มาแบ่งปันมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ซึ่งกันและกันนะครับ ขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ